นี่ ครับ สวัสดีครับ อี พี นี้บ่าวไพ่กับมาต่อจีซอนคือเก่าครับ ลำโพงตัวเดียวครับลำโพงบลูทูธห้าร้อยกว่าบาท จากลาซาด้าหลอดไฟสองร้อยกว่าบาทจากลาซาด้าสังกะสีห้าบาทจากลาซาด้า เนาะแล้วก็ แมงจีซอนฟรีครับ ก๊อกแรกเก็บไปแล้วพี่น้องก๊อกแรก รอบแรกนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลน่าจะได้นะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงครับ เยอะอยู่นะถังสีใหญ่นะครับถังสีใหญ่เนาะ อ๋อมันมันครับมันนี้บ่าวไผ่มามันครับผม อีกประมาณหนึ่งเท่าโตนะ มื้อนี้จะได้กระบรุษสองกิโลครับ สองกิโลแน่นอนเลย มันมันพี่น้องอ่าถาเบิ้งสีเก็บก๊อกสองออกมานะครับรอบสองออกมาใส่รอบแรก สีมีก๊อกสามบ่ถาเบิ้งนะครับเนาะ หรือแบตสิเบิดก่อน ว่าคุ้มค่าคุ้มค่าลำโพงลาซาด้าหลอดไฟลาซาด้าสังกะสีลาซาด้านี่คุ้มค่าอีหลีครับ เบิดแบตแล้วพี่น้อง มาก๊อกสามก็เลยได้จักขวดนึงนะครับก๊อกสาม ก็ถือว่าเยอะอยู่ก๊อกสามเนาะ กินมาเบิดได้ครับตรง เศร้าอยากก่อนมันเบื่อมันหลาย หมดแบตแล้วครับอืม ก็ ผ่านไปสำหรับ อี พี นี้ ต้องสองกิโลกว่าเดี๋ยวผมชั่งให้ดูเนาะอืมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก๊อกสามก่อนนะเก็บรอบสามก่อนนะครับเด้อนี่ นะครับ สรุปผลพี่น้องสรุปผล บ่หน่อยเด้อครับนี่อุ้ยเกือบครึ่งถังอ่ะ เกือบครึ่งถังสีไง จะสั่งตรงๆนะพี่น้องนะ เดี๋ยวบ่าวไผ่เปิดแฟลชให้ไหม โอ้แบตเตอรี่เหลือน้อยเลย จะสั่งตรงนะครับเด้อ อ่าสั่งตรงนะ มาดูครับนี่แม่งเฮาแม่งเฮา บ่มีน้ำเลยครับบ่มีน้ำปน นอกน้ำแล้วแต่บ่มีน้ำเด้เบิ่งดากถุงมืออย่างบ่มีน้ำเด้ มีแต่แม่งเด้ ครับอืม อืม นะครับ ถุงสิบบาทถุงน้ำแข็งสิบบาทนะ ไอ้สองโลสามครับสองโลสามสองโลสี่ สองโลสามนะครับเนาะ สองโลสามสองโลสี่สองโลสี่ อ่าประมาณสองโลสี่ ครับผม บ่าวไพ่ก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง ก็นอนท่าเก็บแล้วก็กลับบ้านครับบ่น้อยเดะครับ บ่น้อยเดะครับผม ปวดแขนพู้นเดะครับสองกิโล เบิ่งฝ่ามือโลด ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกครับถุงก็ได้ แมงจีซอนงามงามพี่น้องเอ้ย สายแกมสายแก้ม สายขัวสายแก้มเนาะ เอ้า คลิปนี้บ่าวไพ่ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ฝากติดตามด้วยครับผม โอ้ยเดี๋ยวก็ หิวนอนนะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับท่านครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม เบิ่ง อี พี หน้าสิพาไปหากินแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ อี พี นี้ขอลาไปก่อนครับผม